นี่ค่ะกำลังจะยกออกไปกิน ถือน้ำไป พี่ถือโทรศัพท์ให้หนูด้วยไป นี่
หั่นหน่อยๆกูนี่
ไปกินกันเลย
ฮะ
แตะตรงตี
คือว่าหั่นหน่อยกูนี่ทอดให้มันกรอบ
แปลกๆ
มันดูกินได้
มันกรอบ มันแซ่บแห้งหนูซิมแล้ว
หั่นตอนก็หน่อยกูนี่เนี่ยก็บ่ได้
แปลกๆเนาะ
นั่นมันเบิ่งในคลิปโทรศัพท์มันก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง
มาแปลก เอาน้ำตั้งก่อนได้ไหม
กับลูกอีปอก
มันตั้งก่อนได้ก็ได้
เฮ้ย ไม่เอาเราขึ้นไปนั่งข้างบนดีกว่า
จิ้ม พากันจิ้มเดี๋ยวเฮ็ดแล้วก็พากันจิ้ม
ขึ้นมา
ลูกอีปอกร้านตุ๊กตาร้านนั่นบัก
เลย
เลื่น
ตั้งตรงนี้นะ
อยู่ดอกตาเลื่นน้ำใต้แล้วล่ะ
ไม่ใช่หนูไม่ได้ใช่
อ่ะก็เป็นหลานตาเลื่นเนี่ยลูกกับป๊อกป๊อกกับลูกแม่ตุ๊กตาเอออันนี้อันนี้แม่ ตาย
ลูกเป็นลูกอะไร
ลูกใคร
ลูกแม่ตุ่ม
ลูกแม่ตุ้ม อ๋อ ถามมือตะกี้ว่าลูกแม่แม่ต๊อกป๊อกลูกแม่ตุ้ม
นั่งนี่
เอา
นี่น้ำจิ้ม
ลิ้น ลิ้นตุกตุกตาตัวนี้ลิ้น
กินกันเลย
แม่มันนั่นเป็นหลาน
กิน
ตัวนี้เป็นเหรียญเดี๋ยวหลอนมานี่
เร็วๆก่อนที่มันจะจบ อุ้ยไม่ค่อยร้อนนะ
ไม่ค่อยร้อนนะ
จิ้มน้ำจิ้ม
เอาเอาคนคนที่อันเนี้ยเนี่ยออกที่ยังเลยทำตุกตาอีหยังเกาะมันทองอยู่บ้านอยู่ที่ไหน
ยังจะมีอยู่บุญบ่
อยู่ของร้านเอาปอกกุ้งแดงอยู่
หัวใจ
กอดอะไรล่ะไม่ตุ้มไปไม่ตุ้มอยู่ไหนไม่ตุ้มฮะ
อร่อยไหม แม่ตุ้มอยู่ไหน
ตาด
หึ
ตาด
อยู่ตาด
โอ้โหคืออยู่ไกลแฮะ
อร่อย
เขาอันเขาเอามาจิ้มไว้น้ำน้ำยา
หนูหารสดีมาพอก็เลยถอดอันนี้ หลอดใส่ผงชูรสแทน
มันหันมันหันที่หลังอะหันน้อยๆว่าจะทอดมันยังคิดแต้
ทุกคนเขาบอกว่า TikTok เนี่ยมันโทรหากันได้นะเว้ยคือตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เชื่อเลยนะเว้ยเอางี้ใครอยากโทรหาประธานนะครับทำตามนี้อันดับแรกเราต้องกดติดตามกดแชร์และคัดลอกลิงก์แล้วทุกคนลองกดโทรดูครับเป็นไงโทรได้ไหมเดี๋ยวพี่รอรับเลย
หันน้อยๆเวลาเขาทอดที่มันจะกรอบไว้ นี่แม่บีมันบ่ใครกรอบมันใดใดนี่ หาแป้งใส่น้ำมาหลัง
ทุกคนเขาบอกว่า TikTok เนี่ยมันโทรหากันได้นะเว้ยคือตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เชื่อเลยนะเว้ยเอางี้ใครอยากโทรหาประธานนะครับทำตามนี้
ที่กับ กูกูไปได้หน่อยยำยำยำขึ้นกินยำดิบขึ้นกินแล้วก็ไข่ออก
อันดับแรกเราต้องกดติดตามกดแชร์และคัดลอกลิงก์แล้วทุกคนลองกดโทรดูครับเป็นไงโทรได้ไหม
แถวดีๆยำ มุนๆคือ
พี่
เดี๋ยวพี่รอรับเลย
ไม่ต้องอ่อน
อืมอร่อย
ทุกคนเขาบอกว่า TikTok เนี่ยมันโทรหากันได้นะเว้ยคือ
ดู
ยำกินดิบ
ตอนแรกพี่ก็
ดู
นั่นล่ะยำกินน้ำมันก็
ไม่ได้เชื่อเลยนะเว้ยเอางี้ใครอยากโทร
เออ
ไข่มันสุก
หาประธานนะครับทำตามนี้ อันดับแรกเราต้องกดติดตามกดแชร์และคัดลอกลิงก์แล้วทุกคนลองกดโทรดูครับเป็นไงโทรได้
พี่ดูนะมันโทรไม่ได้
แปลกๆเนาะเฮ็ดแปลกๆไปล่ะ
ไหมเดี๋ยวพี่รอรับเลยทุกคนเขาบอกว่า TikTok เนี่ยมันโทรหากันได้นะเว้ยคือตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เชื่อ
คัดลอกลิงก์
ก็เฮ็ดในโทรศัพท์อยู่
เลยนะเว้ยเอางี้ใครอยากโทรหาประธาน
คัดลอกลิงก์เออ
แต่คือยานี่เหี่ยหมอกเหี่ยหมูนี่ยาอยู่กิน
นะครับทำตามนี้อันดับแรกเราต้องกดติดตาม
เกลือต้นหมายาหายาเหี่ยหมู หัวมัน
กดแชร์และคัดลอก
อร่อยอ่ะ
ใบอัน
ลิงก์แล้วทุกคนลองกดโทรดูครับเป็นไง
ไม่กินสักทีอ่ะพี่
อันยอดหญ้า
โทรได้ไหมเดี๋ยว
กินหมดนะ
โอ้ยอดหญ้าหวานเป็นยาแบบ
พี่รอรับเลยทุกคนเขาบอกว่า TikTok เนี่ยมันโทรหากันได้แล้วเว้ยคือตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เชื่อเลยนะเว้ยเอางี้ใครอยากโทรหาประธานนะครับทำตามนี้
เวลาไปไปตุ้มเขาอ่ะเขามันออกในโทรทัศน์มันบอกในโทร
อันดับแรกเราต้องกดติดตามกดแชร์และคัด